ครับก็มาดูซิว่าทีมงานจาก เมืองนครไกรสอน สปป.
ชิงที่ 3 55 ฝีพาย
ลาวนั้น เที่ยวนี้จะทำได้ไหมหนอ
ขุนราม
เพราะว่าในการพายรอบรองชนะเลิศนั้น
บ้านบางไทรใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เจอ
ใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงครับ
กับ วิสุทโธนาวา
หรือว่าพูดง่ายๆว่าแบบลืมตายเลยก็ว่าได้
บ้านหัวเมือง แขวงสะหวันนะเขต
กับเรือพลหลวงรถพันล้าน
ไทยกับลาว
พลาดพลั้งเสียท่าก็เลยหล่นมาชิงที่ 3กับเรือที่มีนามว่า ขุนรามนะจ๊ะจะบอกให้
ครับสำหรับขุนรามลำนี้นะครับเรือขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารเรานะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวบางทรายใหญ่
ออกแล้วออกมาแล้วครับผม
ออกทำมาแล้ว
มาแล้วเป็นการชิงที่สามเที่ยวเดียวม้วนเดียวจบขุนรามมาแล้วพายต่อหน้าท่านในอำเภอพรชัยพุทธสอนในอำเภอเมืองมุกดาหารเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมต่อไปนี้แต่ละเที่ยวพายต่อท่านในอำเภอเมืองมุกดาหารท่านในอำเภอพรชัยพุทธสอนเอาเราเป็นกำลังใจเอาเที่ยวนี้ขุนหลามจะผ่านได้ไม่ต่อเรื่องน้ำสีแดงอยู่ปกติสีจะจุดกระจายไฟบอกแบบนี้เอาแล้ววิ่งสุดโทนาวาจาสปปเรามวนหัวเมืองเพื่อจอมเกตไทยเสียเอาหรือว่าเที่ยวนี้จะหมดจะเบียดจะเสียจะหนีจะตีได้ไปต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดตามมาแบบนี้เอาแล้วขุนหลามขุนหลามว่ายังไงขุนหลามแถวไปเล็กน้อยถึงปานกลางวิ่งสุดโทนนะบอกว่าขับแขนมาจากเที่ยวที่แล้วผู้หลวงพ่ออ่อนพันล้านไม่ได้มาเที่ยวนี้จริงที่สามวิสุทโธนาวาจะทำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เอาละไว้คุณรามคุณรามคุณละพายอะไรแสงสี อะไรวิสุทโธอนาวาพายอะไรแสงสีเอาไว้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างระเบิดเราใส่กันกระจุยและกระจายกระจุยใจคุณรามจะหนีได้หนีได้หนีได้ไม่ได้
ไม่ได้หัวเรือเสมอตอนนี้แตกได้เล็กน้อยถึงปานกลางขุนรามแตกได้แต่อย่าประมาทอย่าประมาทวิสุทโธนาวาด้วยเยอะทางยังเหลืออีกยาวไกลผ่านไปเรื่อยๆนะขุนรามด้วยสายเปิดไปสายเปิดขุนรามระเบิดเถิดเทิงแบบนี้วิสุทโธนาวาไม่ยอมไม่พอไม่แพ้พายต่อท่านในอำเภอเมืองมุกดาหารเที่ยวนี้จะทำได้ไอ้ไปนอนดูด้วยว่าท่านนายอำเภอพรชัยผู้ตอนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมเที่ยวนี้ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างยี่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะจ๊ะจะบอกไอ้
ระเบิดได้ระเบิดไปต่างคนต่างระเบิดไปดังกระเด็นและกระดอนเอาไว้คุณรามและคุณเราที่สุดเอาไว้เอาไว้จะเสียได้จะเสียได้หรือไม่ได้
ไม่ได้โกง รอผลการเล่นครับรอผลการเล่นเราจะประกาศให้ได้ครับพี่น้องถูกใจขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม